คุณเคยลองหยิบเครื่องคิดเลขมากดดูยอดจริง ๆ ที่คุณต้องจ่ายให้ธนาคาร จนกว่าจะผ่อนบ้านหมดไหมคะ สมมติคุณกู้ซื้อบ้านราคา 3 ล้านบาท ผ่อนยาว 30 ปีตามสัญญาปกติ เชื่อไหมคะว่า วันที่คุณผ่อนงวดสุดท้ายจบ เงินที่คุณจ่ายไปทั้งหมด อาจจะพุ่งไปเกือบ 6 ล้านบาท ใช่ค่ะ คุณฟังไม่ผิด บ้านหนึ่งหลังที่คุณอยู่ แถมด้วยรถเบนซ์อีกหนึ่งคันที่คุณซื้อให้ธนาคารขับเล่นฟรีๆ นั่นคือราคาของดอกเบี้ยที่คุณกำลังแบกอยู่ แล้วลองหันกลับมาดูตัวเองตอนนี้สิคะ อายุแตะเลข 4 แล้ว เราทำงานหนักมาเกือบ 10 ปี แต่พอเปิดดูใบแจ้งหนี้ สังเกตไหมคะว่า เงินต้นมันลดลงไปนิดเดียวเหมือนมดกัด คำถามคือ ในวันที่แรงเราเริ่มถอย แต่ดอกเบี้ยมันไม่เคยเหนื่อยและไม่เคยหยุดเดิน คุณจะยอมทำงานใช้หนี้ไปจนเกษียณ หรือจะลุกขึ้นมาแฮกระบบ เพื่อปลดแอกตัวเองให้จบไวขึ้น 2 เท่า ถ้าคำตอบของคุณคือ ฉันไม่อยากเป็นทาสดอกเบี้ยไปจนตาย Podcast ตอนนี้คือทางรอดของคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ไทย ทิปส์ คลังไอเดียทำกินของคนออนไลน์ พบกับดิฉันเพื่อนคู่คิดที่จะมาช่วยติดอาวุธทางธุรกิจและการเงินให้คุณค่ะ ฟังตัวเลขเมื่อช่วงต้นรายการแล้ว อย่าเพิ่งใจเสียหรือถอดใจไปนะคะ เพราะวันนี้เราไม่ได้มาเพื่อขู่ให้คุณกลัว แล้วเราก็ไม่ได้จะมานั่งบอกให้คุณต้องกินแกลบ ต้องงดกาแฟทุกแก้ว หรือประหยัดจนชีวิตขาดความสุข เพื่อเอาเงินไปใช้หนี้ วิธีแบบนั้นมันทรมานค่ะ และเชื่อเถอะว่าเราทำได้ไม่นานหรอกค่ะ จริงไหมคะ แต่วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความเข้าใจกลยุทธ์ที่เรียกว่า strategic overpayment หรือการโปะหนี้แบบมียุทธศาสตร์ค่ะ ใน EP นี้คุณจะได้เรียนรู้วิธีการวางแผนการเงินแบบนักรบ ไม่ใช่แค่นักออม เราจะเจาะลึกกันเลยว่า จะทำยังไงให้หนี้ก้อนโตที่ดูเหมือนภูเขา มันถูกทลายลงได้ไวขึ้น 2 เท่า โดยใช้เครื่องมือลับที่เรียกว่า Digital Income หรือการหารายได้จากโลกออนไลน์ มาเป็นเชื้อเพลิงในการเร่งความเร็ว ถ้าคุณอยากรู้ว่าคนที่เขาปลดหนี้บ้านจากสัญญา 30 ปี ให้เหลือแค่ 15 ปี หรือดีไม่ดีจบได้ใน 7 ปี เขาทำกันยังไง โดยที่คุณภาพชีวิตยังดีเหมือนเดิม ไม่ต้องอดมื้อกินมื้อ เตรียมสมุดปากกาให้พร้อม แล้วฟังให้จบ ห้ามกดข้ามเด็ดขาดค่ะ มีใครเคยได้ยินคำว่า Sandwich Generation หรือรุ่น The Bag ไหมคะ ถ้าคุณอายุ 40 บวกลบ เราเชื่อว่าคุณกำลังอินกับคำนี้สุดๆ เพราะคุณคือไส้ตรงกลางของแซนด์วิช ข้างบนก็ต้องดูแลพ่อแม่ที่เริ่มแก่เฒ่า ค่าหมอ ค่ายาเริ่มมา ข้างล่างก็ลูกๆที่กำลังโต ค่าเทอม ค่าเรียนพิเศษ เรียงคิวกันมาเป็นตับ แล้วทำไมเราถึงต้องมาพูดเรื่องปลดหนี้ตอนนี้ ก็เพราะว่าช่วงอายุ 40-50 ปี คือโค้งสุดท้ายที่สำคัญที่สุดในชีวิตการเงินของคุณค่ะ ลองคิดดูนะคะ ถ้าคุณปล่อยให้หนี้บ้านลากยาวไปเรื่อยๆ จนคุณอายุ 50 ตอนนั้นโอกาสที่คุณจะขยับตัวทำอะไร มันจะยากขึ้นมากค่ะ จะไปขอ Refinance แบงก์เขาก็เริ่มมองเงื่อนไขเยอะขึ้น จะไปหารายได้เสริม แรงกายเราก็อาจจะไม่ฟิตเท่าตอนนี้ ที่สำคัญยุคนี้เศรษฐกิจมันเอาแน่เอานอนไม่ได้ ดอกเบี้ยนโยบายมีการเปลี่ยนแปลงตลอด แล้วหนี้บ้านส่วนใหญ่เป็นดอกเบี้ยแบบลอยตัว หรือ floating rate ถ้าปีไหนดอกเบี้ยขาขึ้น เงินงวดที่คุณส่งไป มันจะวิ่งไปตัดดอกเบี้ยจนเกือบหมด เหลือตัดเงินต้นแค่หลักร้อย ถ้าคุณไม่รีบตัดวงจรนี้ตั้งแต่ปีนี้ เงินที่คุณหามาได้ด้วยความเหนื่อยยาก แทนที่จะกลายเป็นเงินเกษียณของคุณเอง มันจะกลายเป็นกำไรของธนาคารไปจนคุณแก่เลยค่ะ ดังนั้นการลุกขึ้นมาจัดการหนี้ในวัย 40 ไม่ใช่แค่ทางเลือก แต่มันคือทางรอดเดียวที่จะทำให้วัยเกษียณของคุณไม่ต้องกลายเป็นภาระของลูกหลานค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูวิธีทำ เราขอเคลียร์ขยะที่อยู่ในหัวออกก่อนค่ะ เพราะมีความเชื่อผิดๆอยู่2ข้อ ที่ทำให้คนวัยทำงานอย่างเราติดกับดักหนี้ไม่ไปไหนสักที ความเชื่อผิดๆข้อที่ 1 รอเก็บเงินก้อนใหญ่ หรือรอโบนัสออกปลายปี ค่อยเอาไปโปะทีเดียวจะได้เห็นผลชัดๆ ความจริงคือ หยุดคิดแบบนี้เดี๋ยวนี้เลยค่ะ เพราะดอกเบี้ยบ้านเดินทุกวันไม่ได้หยุดเสาร์อาทิตย์เหมือนเรา การที่คุณรอเก็บเงิน 12 เดือน เพื่อไปโปะตูมเดียวตอนสิ้นปี เท่ากับคุณปล่อยให้ดอกเบี้ยมันกัดกินเงินต้นคุณฟรีๆไปตั้ง 365 วันค่ะ จำไว้นะคะ ความถี่ชนะปริมาณ การโปะแค่เดือนละ 1,000 บาททุกเดือน ช่วยประหยัดดอกเบี้ยได้มากกว่าการรอโปะ 12,000 บาทตอนสิ้นปีมหาศาลค่ะ ความเชื่อผิดๆข้อที่ 2 Refinance แล้วผ่อนต่อเดือนถูกลงคือสวรรค์ ความจริงคือ นี่คือยาพิษเคลือบน้ำตาลค่ะ ถ้าคุณ Refinance เพื่อลดดอกเบี้ย อันนี้ดีค่ะ ถูกต้อง แต่ถ้าคุณ Refinance เพื่อจะจ่ายค่างวดน้อยลง และยืดระยะเวลาผ่อนให้นานออกไปอีก เช่นจากที่เหลือ 20 ปี ยืดกลับไปเป็น 30 ปีใหม่ แบบนี้คุณกำลังเดินถอยหลังลงคลองค่ะ เพราะยิ่งผ่อนนาน ดอกเบี้ยรวมทั้งสัญญาจะยิ่งบานปลาย กลายเป็นว่าคุณจ่ายแพงกว่าเดิมโดยไม่รู้ตัว จำสูตรของเราไว้นะคะ Refinance ได้แต่ขอให้ผ่อนยอดเดิม เพื่อให้ส่วนต่างที่ดอกเบี้ยลดลง มันพุ่งไปตัดเงินต้นแบบเน้นๆค่ะ เอาละค่ะ มาถึงหัวใจสำคัญของเรื่องนี้ ถ้าอยากปลดหนี้ให้ไวแบบติดจรวด เราต้องเลิกใช้วิธีมวยวัดที่ต่อยสเปะสปะ แล้วหันมาใช้วิธีที่เรียกว่า The Sniper Method หรือการยิงให้เข้าเป้าแบบเน้นๆค่ะ กลยุทธ์นี้ประกอบด้วย 3 ขั้นตอนง่ายๆ แต่ทรงพลังมาก ขั้นแรก ปรับฐานยิง คุณต้องทำให้ดอกเบี้ยต่ำที่สุดก่อน ด้วยการทำ Retention หรือการขอลดดอกเบี้ยกับแบงก์เดิม หรือการทำ Refinance ย้ายไปแบงก์ใหม่ ทันทีที่ครบกำหนดสัญญา 3 ปี จำไว้นะคะ อย่าขี้เกียจเดินเอกสาร เพราะส่วนต่างดอกเบี้ยแค่ 1%สำหรับหนี้หลักล้าน มันคือเงินแสนค่ะ ขั้นที่ 2 กฎมหัศจรรย์ 10%หลายคนคิดว่าต้องหาเงินก้อนมาโปะ แต่ความจริงคือ แค่คุณโปะเพิ่ม 10%ของยอดผ่อนปกติ ชีวิตเปลี่ยนเลยนะคะ สมมุติคุณผ่อนบ้านเดือนละ 20,000 บาท ให้คุณกัดฟันจ่ายเพิ่มไปเป็น 22,000 บาท เพิ่มแค่ 2,000 เชื่อไหมคะว่าเงิน 2,000 บาทนี้จะวิ่งไปตัดเงินต้นล้วนๆ 100%ไม่เสียดอกเบี้ยสักบาทเดียว แค่ทำแบบนี้สม่ำเสมอ คุณจะผ่อนหมดเร็วขึ้นเกือบ 10 ปี โดยไม่รู้ตัว ข้อที่ 3 แยกกระเป๋าล่าสังหาร ข้อนี้สำคัญสุด เราต้องหารายได้ทางที่ 2 จะเป็นงานเสริม ขายของ หรือฟรีแลนซ์ก็ได้ แต่มีข้อแม้เหล็กคือ ห้ามเอาเงินก้อนนี้ไปกินใช้เด็ดขาด ให้ตั้งกฎกับตัวเองเลยว่า เงินเดือนหลักใช้เลี้ยงชีพ ส่วนเงินรายได้เสริม มีหน้าที่เดียวคือค่าหนี้เท่านั้น ได้มาเท่าไหร่ โปะเข้าไปให้หมด ถ้าทำครบ 3 ข้อนี้ได้ เราการันตีเลยค่ะว่าคำว่าอิสรภาพอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมแน่นอน ทีนี้หลายคนอาจจะกังวลว่า โห ต้องมานั่งคำนวณตัวเลขเองจะไหวหรอ หรือจะไปหารายได้เสริมจากไหน เราไม่ได้เก่งไอทีขนาดนั้น ไม่ต้องห่วงค่ะ ยุคนี้เรามีตัวช่วยที่ทำให้ชีวิตง่ายขึ้นเยอะ เราคัดมาให้เน้นๆ 3 ตัวที่ต้องมีค่ะ ตัวที่ 1 เว็บไซต์ Refinn ค่ะ อันนี้สำหรับคนที่จะ Refinance บ้านโดยเฉพาะค่ะ คือแทนที่เราจะต้องลางาน เดินไปถามธนาคารทีละสีว่าที่ไหนดอกเบี้ยถูกสุด ให้เราเข้าไปที่เว็บ refinn.com เลยค่ะ เว็บนี้เขาจะรวมโปรโมชั่นดอกเบี้ย Refinance ของทุกธนาคาร มาเทียบให้เห็นเลยว่า ย้ายไปที่ไหนคุ้มสุด ประหยัดเงินได้กี่แสน แถมสมัครผ่านเว็บได้เลย ฟรีด้วยนะ อันนี้ต้องใช้นะคะ ช่วยประหยัดเวลาเราได้เยอะมาก ตัวที่ 2 แอปคำนวณดอกเบี้ย เช่น แอป Lumpsum หรือ Easy Financial Calculators โหลดติดมือถือไว้เลยค่ะ แอปพวกนี้จะช่วยให้เราเห็นภาพอนาคตชัดขึ้น แค่กรอกยอดหนี้ ดอกเบี้ย และจำนวนเงินที่จะโปะเพิ่มลงไป กราฟมันจะโชว์เลยว่าหนี้เราจะหมดเร็วขึ้นกี่ปี เชื่อเราเถอะค่ะ วินาทีที่เห็นตัวเลขปีที่ลดฮวบลงมา มันคือกำลังใจชั้นดีที่ทำให้เราอยากโปะหนี้ทุกเดือนเลยค่ะ ตัวที่ 3 เว็บไซต์ Fastwork ค่ะสำหรับใครที่อยากหารายได้ทางที่ 2 แต่ไม่รู้จะไปหาลูกค้าที่ไหน ให้เข้าไปฝากประวัติไว้ที่นี่ค่ะ โดยเฉพาะวัย 40 บวกที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน เช่น เป็นที่ปรึกษาบัญชี รับแปลเอกสาร หรือแม้แต่รับจ้างพิมพ์งาน หรือคีย์ข้อมูลง่ายๆ ก็มีคนจ้างค่ะ ลองเข้าไปดูหมวดหมู่งานดูนะคะ แล้วจะรู้ว่าทักษะที่เรามี มันเปลี่ยนเป็นเงินมาโปะบ้านได้จริง ๆ ลองไปโหลดและสมัครใช้กันดูนะคะ เทคโนโลยีพวกนี้แหละคือแต้มต่อของเรา เอาละค่ะ ทีนี้มาดูขั้นตอนปฏิบัติจริงกันบ้าง ฟังแล้วทำตามได้เลยนะ เราสรุปมาให้ 3 ขั้นตอนง่ายๆ ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 เช็ควันหมดโปร เย็นนี้กลับไปบ้าน ให้เราไปรื้อสัญญาเงินกู้ที่ซุกไว้ในลิ้นชักออกมาเลยค่ะ เปิดดูซิว่าเราผ่านมาครบ 3 ปีหรือยัง ถ้าครบแล้วหรือกำลังจะครบ ให้เรารีบติดต่อธนาคารเดิมทันที เพื่อขอ retention หรือขอลดดอกเบี้ย บอกเขาไปเลยว่า ถ้าไม่ลดให้เราขอย้ายค่ายนะ เชื่อเถอะค่ะ ธนาคารเขาก็ไม่อยากเสียลูกหนี้ชั้นดีอย่างเราไปหรอก ส่วนใหญ่ลดให้แน่นอน ขั้นตอนนี้สำคัญมากนะ เพราะดอกเบี้ยที่ลดลงหมายถึงเงินต้นที่ถูกตัดมากขึ้นค่ะ ขั้นตอนที่ 2 ตั้งโปรแกรมโปะอัตโนมัติ อย่าเชื่อใจตัวเองค่ะ อย่าคิดว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนเหลือเงินค่อยโอนโปะ เพราะมันจะไม่เคยเหลือ ให้ใช้วิธีตัดหน้าซองทันทีที่เงินเดือนออก สมมุติธนาคารตัดค่างวดวันที่ 30 ให้เรากดโอนเงินโปะเพิ่มยอด 10%ที่เราคุยกันไว้ ตามเข้าไปทันทีในวันเดียวกัน หรืออย่างช้าไม่เกินวันรุ่งขึ้น การจ่ายวันที่ตัดยอดพอดี จะช่วยให้เงินก้อนนี้วิ่งไปตัดเงินต้นได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยที่สุดค่ะ ขั้นตอนที่ 3 สร้างท่อตรงลงบ่อหนี้สำหรับรายได้เสริมที่เราไปหามาได้จาก Fastwork หรือขายของออนไลน์ ให้เราเปิดบัญชีธนาคารแยกไว้ต่างหากเลยค่ะ ตั้งชื่อบัญชีในแอปว่า อิสรภาพของฉันก็ได้ พอเงินรายได้เสริมเข้ามาปุ๊บ ให้โอนจากบัญชีนั้นไปที่บัญชีสินเชื่อบ้านทันที ห้ามโอนเข้าบัญชีใช้จ่ายส่วนตัวเด็ดขาด เหมือนเราเป็นแค่ทางผ่านของเงินก้อนนี้ เพื่อส่งมันไปทำหน้าที่ค่าดอกเบี้ยค่ะ ลองเริ่มทำตาม 3 ข้อนี้ดูเดือนนี้นะคะ แล้วสิ้นเดือนลองเปิดใบเสร็จดู เราจะเห็นบรรทัดที่เขียนว่า เงินต้นคงเหลือมันลดลงจนน่าตกใจเลยละค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้ทุกคนอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย แผนมันดูดีนะ ดูทำได้จริง แต่ช้าก่อนค่ะ เราขออนุญาตดึงสติทุกคนกลับมาสู่โลกแห่งความจริงนิดหนึ่ง เพราะการเดินทางนี้มันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบค่ะ ความจริงข้อที่หนึ่งที่คุณต้องเจอแน่ ๆ คือความท้อแท้ในช่วงแรก โดยเฉพาะ 1-2 ปีแรกที่คุณเริ่มโปะ มันจะให้ความรู้สึกเหมือนเอาทรายไปถมทะเลค่ะ คุณโปะไปตั้งเยอะ แต่พอดูยอดหนี้รวม มันลดลงเป็นนิดเดียวจนแทบมองไม่เห็น หลายคนถอดใจตรงนี้แหละค่ะ เลิกทำแล้วกลับไปใช้ชีวิตวนลูปเดิม เราขอเตือนว่าให้อดทนนะคะ เพราะดอกเบี้ยมันทำงานแบบทบต้น ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่จะไประเบิดเอาช่วงท้ายๆสัญญาค่ะ ความจริงข้อที่ 2 คือกับดักรางวัลชีวิต อันนี้น่ากลัวสุดสำหรับคนวัย 40 เพราะเราทำงานเหนื่อยมาครึ่งชีวิต เพื่อนรุ่นเดียวกันเขาขับรถป้ายแดง ถอยกระเป๋าแบรนด์เนม ไปเที่ยวเมืองนอก ใจเรามันจะเรียกร้องว่า ฉันก็สมควรได้รับรางวัลบ้างสิ ระวังความคิดนี้ให้ดีนะคะ เพราะถ้าคุณเผลอไปสร้างหนี้ก้อนใหม่ เช่น ผ่อนรถคันใหม่ ในขณะที่หนี้ก้อนเก่า คือบ้าน ยังไม่หมด สถานการณ์การเงินของคุณจะเข้าขั้นวิกฤตทันที จำไว้ว่า รางวัลชีวิตที่ดีที่สุด คือชีวิตที่ไม่มีหนี้ค่ะ และความจริงสุดท้าย อย่าแก้ปัญหาผิดจุด เราเคยเห็นหลายคนใจร้อน อยากปิดบ้านไวๆ เลยไปกดบัตรเงินสด หรือกู้สินเชื่อส่วนบุคคลที่ดอกเบี้ย 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ มาโปะหนี้บ้านดอกเบี้ย 3% อันนี้คือหายนะนะคะ ห้ามทำเด็ดขาด อย่าเอาหนี้ระยะสั้นดอกแพงมาจ่ายหนี้ระยะยาวดอกถูก เราต้องใช้เงินสดจากรายได้ที่หามาได้เท่านั้นค่ะ ขอให้หนักแน่นเข้าไว้นะคะ ผ่านช่วงวัดใจนี้ไปให้ได้ แล้วคุณจะขอบคุณตัวเองในอนาคตค่ะ ถ้าใครยังรู้สึกว่า โห จะให้โปะเพิ่มเป็นพันๆ จะไปทำได้ยังไง แค่ใช้เดือนชนเดือนก็แย่แล้ว เราอยากเล่าเรื่องของพี่เอให้ฟังค่ะ พี่เอเป็นแฟนรายการเรานี่แหละ อายุ 42 ปี ทำงานฝ่ายบัญชี เงินเดือนกลางๆ ไม่ได้หวือหวา มีหนี้บ้านเหลืออยู่ประมาณ 2.5 ล้านบาท ซึ่งถ้าผ่อนตามปกติ แบงค์คำนวณไว้ว่า พี่เอจะผ่อนหมดตอนอายุเกือบ 60 นู่นเลย พี่เอแกเครียดมาก เพราะไม่อยากเกษียณไปพร้อมกับหนี้ แกเลยตัดสินใจลองทำตามสูตร Sniper Method ของเรา พี่เอสำรวจตัวเองแล้วพบว่าแกเป็นคนพิมพ์ดีดเร็วและละเอียดมาก แกเลยไปรับงานเสริม ถอดเทปเสียงประชุม และทำสรุปรายงานการประชุม ให้กับบริษัทเล็กๆ ที่เขาจ้าง outsource ในวันเสาร์อาทิตย์ เชื่อไหมคะ งานง่ายๆ แบบนี้สร้างรายได้ให้แกเดือนละประมาณ 6,000 บาท ทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้ค่ะ พี่เอแกใจแข็งมาก แกไม่เคยเอาเงิน 6,000 บาทนี้ไปซื้อกาแฟ หรือเสื้อผ้าใหม่เลยสักบาท แกโอนเงิน 6,000 บาทนี้โปะเข้าบัญชีบ้านทันที ทุกเดือน ทบไปกับค่างวดปกติ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมคะ จากเดิมที่ต้องผ่อนอีก 18 ปี ด้วยพลังของเงิน 6,000 บาทที่ไปตัดต้นเน้นๆ ทุกเดือนทำให้พี่เอผ่อนบ้าน 2.5 ล้านบาทหมดเกลี้ยง ภายในเวลาแค่ 7 ปีเท่านั้น ลองจินตนาการภาพตามนะคะ วันที่พี่เอเดินไปไถ่ถอนโฉนดที่กรมที่ดิน ตอนนั้นแกอายุแค่ 49 ปี ในขณะที่เพื่อนรุ่นเดียวกันยังก้มหน้าผ่อนดอกเบี้ยกันอยู่ แต่พี่เอแกเป็นไทแล้ว เงินเดือนที่เคยจ่ายบ้าน แกเก็บเข้ากระเป๋าตัวเองเต็มๆ ไว้เที่ยว ไว้กินของอร่อยได้อย่างสบายใจ เห็นไหมคะว่า เราไม่ได้ต้องการเงินล้านเพื่อปลดหนี้ แต่เราต้องการแค่วินัย และเงินก้อนเล็กๆ ที่สม่ำเสมอเท่านั้นเองค่ะ สุดท้ายนี้เราอยากฝากประโยคนึงไว้ให้ทุกคนที่กำลังสู้เพื่อครอบครัวอยู่นะคะ จำไว้นะคะว่าหนี้ที่ลดลง 1 บาท คืออิสรภาพที่เพิ่มขึ้น 1 หน่วย วันนี้คุณอาจจะเหนื่อยกว่าคนอื่นที่ต้องเลิกงานแล้วมาหารายได้เสริม วันนี้คุณอาจจะรู้สึกอึดอัดที่ไม่ได้เปลี่ยนรถใหม่ หรือไม่ได้ไปเที่ยวหรูๆเหมือนเพื่อนรุ่นเดียวกัน แต่ขอให้เชื่อมั่นเถอะค่ะ ว่าปลายทางของความเหนื่อยนี้ มันคุ้มค่ามากจริงๆ ลองจินตนาการถึงวันที่คุณตื่นมาในบ้านที่เป็นชื่อของคุณเอง 100% วันที่คุณไม่ต้องกังวลว่า สิ้นเดือนจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายดอกเบี้ยแบงก์ วันนั้นแหละค่ะ คือกำไรชีวิตที่แท้จริงที่ไม่มีใครพรากไปจากคุณได้ ถ้าใครฟังมาถึงตรงนี้ แล้วรู้สึกว่าไฟลุกโชน พร้อมจะลุยแล้ว พิมพ์คำว่า สู้โว้ย มาในคอมเมนต์ให้เราชื่นใจหน่อยนะคะ หรือใครมีเทคนิคโปะหนี้เด็ดๆ ที่ใช้อยู่ แชร์มาได้เลยค่ะ จะได้เป็นวิทยาทานให้เพื่อนๆในช่องเราด้วย ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อน หรือคนที่คุณรักที่กำลังแบกภาระอยู่ และที่สำคัญ กดติดตาม Subscribe ช่อง ไทย ทิปส์ ไว้ แล้วกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดไอเดียทำกิน และเทคนิคดีๆ แบบนี้ในตอนหน้า สำหรับวันนี้ ดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการปลดแอกตัวเองสู่ความเป็นไทนะคะ สวัสดีค่ะ